7 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2557 เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ 2557 มีช่วงวันหยุดติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน ประชาชนออกเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชนในการเดินทาง จึงได้กำหนดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ขึ้น โดยให้มีการระดมกำลังข้าราชการตำรวจในสังกัด ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและบริการให้ประชาชนในการเดินทาง รวมทั้งมุ่งเน้นการลดพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ที่มีสาเหตุมาจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถขณะเมาสุราและการขับขี่รถเร็ว เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงได้จัดให้มีพิธีปล่อยการ ปล่อยแถวระดมกำลังข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ทะ โดยมีกำลังอาสาสมัครตำรวจบ้านเข้าร่วมจำนวน3ตำบล ตำบลละ 20 นาย คือ ตำบลดอนไฟ ตำบลหัวเสือ ตำบลวังเงิน รวมทั้ง องค์กรภาครัฐ ภาคี หน่วยงานภาคส่วนต่างๆ เพื่อร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์และสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชน รวมทั้ง ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ขอเชิญท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ทะ ได้กรุณามอบแนวทางในการปฏิบัติให้แก่ข้าราชการตำรวจและภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันและอุบัติเหตุ ทางถนนในช่วงปี เทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2557 ครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล วังเงิน ท่านกำนัน ตำบลดอนไฟ ท่าน ตัวแทนพี่น้อง ประชาชนในเขต อำเภอแม่ทะนะครับ แล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจ สมาชิกอาสาสมัครตำรวจบ้าน อาสาสมัครกู้ภัยนะครับ แล้วก็ เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ที่มาร่วมนะครับ การที่แสดงถึง การเสียสละ นะครับ ในส่วนที่ท่านเป็น ผู้มีส่วนร่วมในกิจการตำรวจก็ต้องถือว่านะครับในช่วงวันนี้นะครับ ท่านได้เสียสละ เวลานะครับ ที่จะต้องมาช่วยกันทำให้การ ลดอุบัติภัยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย วาระแห่งชาตินะครับในการที่จะ ทำให้ พี่น้องประชาชนนะครับ คนไทยของเราที่จะเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาก็ดี หรือจะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในช่วง เทศกาลปีใหม่ซึ่งตามสถิติ จะมีการเกิดอุบัติภัยนะครับเสียชีวิตจำนวนมาก การที่เราได้มาร่วมใจกันนะครับทำให้พี่น้องประชาชนคนไทย ลดการสูญเสียนะครับถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับในส่วนของผู้ที่มามีส่วน ในการ ช่วยเหลือสังคมนะครับส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับเป็นการแสดงถึงภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะครับตามเจตนารมณ์ของ วิชาชีพนะครับการเป็นตำรวจมืออาชีพท่าน จะต้องถือเวลานี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงความทุ่มเทเสียสละแล้วก็ สามารถบรรลุผลนะครับ เราอยากจะเห็นว่าในเขตพื้นที่อำเภอแม่ทะเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนสาย ลำปาง